นั่งทำรายการ ฮะ นั่งรอยานแม่เป็นเพื่อนพ่อเหรอปิ้ง โอ้โหคำรามสักกว้างเชียวนะ คำรามซะหน้าเกรงขามเชีย เพื่อนเขาเพื่อนเขาสงสัยว่าพี่หยองเอาลิ้นออกมาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ จะไม่เอาออกมาได้ยังไง ก็แผ่นลิ้นเนี่ยมัน เอาไว้ส่งสัญญาณมอสเรียกยานแม่ มาปฏิบัติการบนโลกกี่ปีแล้วพี่หยอง ปีหน้าก็สี่ปีแล้วครับ แต่ดูหน้าผมนะครับ หน้านี้น่าจะสักเจ็ดสิบได้มั้ง ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ ไอ้หยองไม่เท่าไหร่สี่ปีไอ้นี่สิ ปีกว่า ดูสิเนี่ยมึงแก่ทันพ่อแล้วปิ้ง อือหือ ถ้ากูไม่พลาดเขาเติมน้ำมันแล้วเปี้ยงใส่หลังรถกูมานะ มึงไม่ได้มาอยู่หรอกปิ้งเอ้ย ดูสิน่ะ นี่นี่ก็ประจำที่เลยนะ ดูสิเนี่ย ดูต้นไม้ที่มึงแทะไว้ที่เนี่ยใกล้จะขาดแล้วต้นเนี้ย